เห็นไหมครับสะพานโซ่ล่างจะมีแง่งนะครับเสียบ เวลาเสียบต้องเสียบให้เข้าแง่งนะครับให้เข้าร่องให้เข้าล็อกนะครับ ถ้าเสียบไม่เข้าก็ ไม่เสียหายนะครับ โอเคเสียบได้แล้วนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นการ ใส่ฝาสูบนะครับ คราวนี้ ขอพูดถึงฝาสูบหน่อยนะครับ ในฝาสูบรุ่นนี้นะครับก็จะใช้ด้วยกันทั้งหมด4วาล์วนะครับจะมีด้วยกันทั้งหมด4วาล์วนะครับ เวลายกฝาสูบนะครับต้องกดกระเดื่องวาล์วเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่ให้ แผ่นชิมวาล์วนะครับ หลุดหายนะครับ ถ้าแผ่นชิมวาล์วหลุดหายนะครับต้องทำการวัดวาล์วใหม่นะครับ จะกดไว้นะครับ นี่ ฝาสูบก็จะมี4วาล์วนะครับ สำหรับหัวเทียนของรุ่นนี้นะครับ เป็นหัวเทียนเฉพาะนะครับหรือเป็นหัวเทียนเข็มนะครับที่ช่างเขาเรียกกันนะครับถ้าใส่หัวเทียนธรรมดาทั่วไปอาจจะ เขี้ยวหมดง่ายนะครับแล้วก็การถอดเปลี่ยนอุปกรณ์เนี่ยมันจะทำการถอดยากนะครับต้องใช้หัวเทียนเข็มนะครับซึ่งมีความคงทนกว่าแล้วก็ ราคาก็สูงกว่าด้วยนะครับ ก็ทำความสะอาด หน้าฝาสูบให้เรียบร้อยนะครับ ไม่ให้มีเศษดินหรือเศษ อะไรอยู่นะครับ เพื่อที่เวลาประกบเข้าไปแล้วมันจะไม่รั่วนะครับน้ำจะไม่รั่วฝาสูบจะไม่รั่วนะครับต้องดูละเอียดนิดนึงนะครับ มาถึง วาล์วนะครับ ทางฝั่งวาล์ว ID นะครับ ทางผู้ผลิตกำหนดให้มีระยะห่างนะครับ 0.06 นะครับ 0.06 นะครับทั้ง2ตัวนะครับ การตั้งระยะนะครับต้องใช้ ชิมแผ่นชิมวาล์วนะครับบนแผ่นชิมวาล์วก็จะมีเบอร์บอกนะครับ วาล์วแต่ละตัวนะครับอาจจะใช้แผ่นชิมต่างเบอร์กันนะครับขึ้นอยู่ ที่หน้าสัมผัสของวาล์วทางฝั่งนี้นะครับว่าสึกหรอมากน้อยเพียงใดนะครับ หน้าวาล์วแล้วก็บ่าวาล์วนะครับ ในการคำนวณแผ่นชิมนะครับ ก็ยากอยู่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวจะเอาไว้เกริ่นในคลิปถัดไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ เกริ่นไว้ เบื้องต้นนะครับ นี่ก็เป็นวาล์วไอเสียนะครับอย่างฝาสูบตัวนี้นะครับ วาล์วไอเสียเนี่ยจะใช้แผ่นชิมเบอร์180นะครับ เบอร์180นะครับส่วนวาล์ว ID ก็จะใช้เบอร์182นะครับแผ่นชิมวาล์วต้องใช้ต่างกันนะครับ จะไม่ใช้เบอร์เดียวกันทั้งหมดนะครับ โอเคครับ ต่อไปนะครับก็จะทำการใส่ฝาสูบนะครับ ต้องตรวจสอบบูทก่อนนะครับบูทบังคับนะครับต้องมีบนกับล่างนะครับ บนกับล่างนะครับแต่ของฝาเนี่ยจะเป็นทะแยงกันนะครับจะอยู่กันลักษณะทะแยงนะครับ แบบนี้นะครับคือเสานี้กับเสานี้นะครับ บูทนั้นอยู่ที่ ตรงนี้แล้วนะครับจะถอดก็ได้นะครับเอาไปใส่ที่นี่ก่อนนะครับ เพื่อบังคับประเก็นนะครับให้อยู่ตรงร่อง ก็ใส่ลงไปครับ ต่อไปครับประเก็นฝาสูบครับ หลายร้อยนะฮะ ใส่ได้เพียงทางเดียวนะครับ จะไม่สามารถใส่ด้านอื่นได้นะครับเพราะจะไม่ลงร่องนะครับ ก็ใส่ลงไปครับ นี่ ตอนนี้ถ้าใส่ฝาสูบก็จะมีปัญหาแล้วครับสะพานโซ่ไม่เข้ากับ ประเก็นฝาสูบนะครับก็ ไม่ยากครับดึงสะพานโซ่ขึ้นมาก่อนก็ได้นะครับ ใส่โซ่ลอดเข้าประเก็นให้เรียบร้อยนะครับ วางประเก็นลงไปให้สุด ใส่สะพานโซ่กลับเข้าไปอีกรอบนึงก็ได้นะครับที่หายแล้ว โอเค ได้แล้วครับ ตอนนี้ เวลาจะใส่ฝาสูบนะครับหา เชือก ก็ได้นะครับ เชือกก็ได้นะครับ มัดโซ่ราวลิ้นเอาไว้ นะครับเพื่อไม่ให้โซ่ราวลิ้นร่วงลงไปด้านล่างนะครับถ้าร่วงไปด้านล่างเนี่ยต้องทำการอาจจะต้องทำการถอดฝาคลัตช์ใหม่อีกรอบนะครับทำให้เสียเวลานะ ก็มัดไว้ครับ โอเค มัดเสร็จก็ทำการ ใส่ฝาสูบนะครับ ระวังนะครับระวังแผ่นชิมร่วงนะครับระมัดระวังอย่างยิ่ง ถ้าร่วงมาก็ต้องร่วงตัวเดียวก็ดีไปนะครับถ้าสองตัวต้องทำการวัดชิมใหม่นะครับ ประกอบลงไปครับ ค่อยๆวางนะครับอย่าปล่อยเลยทีเดียวนะครับ ค่อยๆวางลง ขยับ สะพานโซ่ราวลิ้นให้ตรงตำแหน่งนะครับ แล้วก็ กดฝาสูบลงไป ดูนะครับติดอะไร อาจจะไม่เข้าที่ตัวบูทนะครับ ไปดูกันครับว่าติดเกียร์ได้ ติดสะพานโซ่นะครับสะพานโซ่ล่างให้เข้าร่องนะครับ อยากให้เข้าร่องก่อน มัดไว้ก็ได้นะครับ ดีกว่า ล่วงเข้าไปด้านในนะครับต้องถอดใหม่นะ ไม่โอเคนะครับ ขยับสะพานโซ่ครับให้เข้า โอเค เข้าแล้วเรียบร้อยนะครับ ต่อไป จะเป็นการ ใส่ น็อตฝาสูบนะครับ นี่คือแหวนรองน็อตฝาสูบนะครับ ใส่ให้ดีนะครับต้องใส่อย่างระมัดระวังนะครับถ้าเราใส่ไม่ระมัดระวังนะครับมันจะร่วงลงไปในฝาคลัตช์เลยนะครับสำหรับแหวนตัวนี้นะครับเพราะมันเล็ก นะร่วงเข้าไปก็ต้องถอดใหม่นะครับถ้าร่วงเข้าไปในเฟืองเกียร์ก็ผ่าเครื่องใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะครับ ผมจะใส่โดย ใช้ แม่เหล็กนะครับตัวนี้เป็นเหล็กดูดนะครับดูดเหล็ก โอเคดูดนะครับ ภายในฝาสูบก็จะมีร่องให้เราสามารถใช้นิ้วนะครับแหย่เข้าไปบังคับแหวนได้นะครับให้ลงไปที่ตัวเสาเสื้อนะครับ ใส่ลงไปครับ โอเคได้แล้วครับ1ตัว นี่2ครับ ตัวที่3ครับ ตัวที่4นะครับ โอเคใส่ได้แล้วนะครับ ก็ น็อตร้อย เสื้อสูบกับฝาสูบนะครับซึ่งอยู่ด้านข้างเป็นหัวเบอร์10ยาวขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวจะลืมนะครับใส่ไว้ก่อนแต่ยังไม่ต้องขันแน่นนะครับ ขันแน่นนะครับหลังจากที่เรา ขันน็อตฝาสูบ4ตัวนะครับที่เป็นตัวใหญ่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขันไว้พอประมาณนะครับให้เป็นการลืมนะครับ ต่อไปเป็นแหวนฝาน็อตฝาสูบนะครับ แนะนำนะครับ บล็อกตัวยาวนะครับขันน็อตฝาสูบไม่ถึงนะครับขนาดบล็อกตัวยาวนะครับเบอร์14ยาวขนาดนี้นะครับ ขันไม่ถึงนะครับถ้าขันนะครับจะทำให้ตรงนี้นะครับ มันบิ่นหรือมันกิ่วนะครับมันเป็นเนินสูงขึ้นมานะครับซึ่งตรงนี้นะครับต้องใส่แกนราวลิ้นหรือใส่แคมนะครับแล้วก็แผ่นประกบแคมนะครับ ตัวนี้นะครับ จะไม่สนิทนะครับ ถ้าไม่สนิทก็ทำให้ แคมหลวมนะครับมีเสียงดังนะครับแล้วก็ ใช้งานนานๆไปนะครับหลังจากตัวนี้สึกหรอไปแล้วจะทำ